มาแล้วนะครับงวดนี้เลขเด็ด3ตัวเจ้าพ่อองค์ดำแห่ส่องลุ้นโชคใหญ่งวดนี้สวัสดีครับแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานแอดมินก็ได้มีเลขเด็ดจากสำนักดังอย่างเจ้าพ่อองค์ดำมาฝากแฟนๆนะครับ ในเมื่อวันที่30มกราคมที่ผ่านมาชาวบ้านบ้านสันป่านาดหมู่5ตำบลดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับได้มีพิธีเลี้ยงผีเจ้าศาลเจ้าพ่อองค์ดำซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีนะครับซึ่งหลังจากทำพิธีถวายเครื่องเซ่นไหว้เสร็จแล้วได้ทำการจุดธูปเสี่ยงทายตัวเลขและนำไปปักไว้ที่ปลายดอกดาวเรืองแน่นอนว่าคอหวยต่างรอจดจ้องกันอย่างเต็มที่ซึ่งหลังจากธูปตัวเลขเสี่ยงทายนั้นถูกเผาไหม้จนหมดนะครับปรากฏตัวเลขในธูปโผล่มาเห็นชัดเจนเป็นเลข3ตัวคือเลข703เลขธูปโผล่ออกมาเห็นคือเลข703บรรดาชาวบ้านนะครับต่างนำโทรศัพท์นำมาถ่ายรูปไว้เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้นะครับอย่างไรก็ตามเป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณครับ